สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านซอส ซอฟอะไรอ่ะ ซอฟเซนเตอร์เกม เนี่ยเราจะไปคีบตุ๊กตากันนะครับผมที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ หนึ่งร้อยบาท
หิวก็เดินไปเอง
ไปดูก่อนว่ามีตุ๊กตาอะไรบ้าง โอเค ดูก่อนในร้านมีอะไรบ้าง ซอฟเซนเตอร์เกม สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ ซึ่งต้องการผู้ชมนะครับ ต้องการเป็นให้กำลังใจในการคีบตุ๊กตา ซึ่งแทบจะไม่ได้คีบในช่วงที่หลายปีที่ผ่านมานะครับผม สวัสดีครับ คุณคิมสลาวุธนะครับ นี่วันนี้เลยแวะมาร้านเพื่อน สอบเซนเกมอยู่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้นสามนะครับ โซนไอทีนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวเราไปดูตู้ดีกว่า ไปดูนะครับว่ามีตัวอะไรบ้าง มุมกล้องมันมุมกล้องมันตั้งขนาดไหนเหมือนมุมกล้องมันใกล้ไปนะเดี๋ยวถ่ายแนวตั้งนะมุมขนาดมันต้องให้ ต้องมีคนถือกล้องให้เหรอโอ้โหผมบอกว่ามันต้องไปแลกเพื่อที่จะได้เครดิตเพิ่มอ่ะ เนี่ยหนึ่งร้อยได้ได้สามโทเค็นอ่ะ เดี๋ยวต้องไปแลกเพิ่มก่อนดูกันหนึ่งร้อยบาทนะหนึ่งร้อยบาท เดี๋ยวรอคิวนะครับโอ้โหมีคนเยอะเนี่ย มีบูเดลด้วยครับผม ดูคลิปตุ๊กตาอยู่ที่ต่างประเทศใช่ไหมครับโอ้อันนี้กล่องอะไรเนี่ย อ๋อตุ๊กตาเนี่ย มันจะสมแต้มอะไรเหรอ เฮ้ยมีอะไรเนี้ยตัวอะไรเนี้ย เดี๋ยวรอคิวแลกเหรียญก่อนนะครับ รอคิวแลกเหรียญก่อนนะครับ แต่ยังไงหรอ เข้าไม่ได้หรอ เข้าไม่ได้หรอ ไม่เสร็จมันนี่ไม่ได้อะ เดี๋ยวแป๊บนึง ใช่ที่เกาหลีครับผม นี่ไงหรอ อันนี้คืออะไรหรอ เลือกจำนวนเงินเหรอคือยังไงหรอ คืออะไรหรอ เดี๋ยวก่อน คือเราต้อง กดอย่างนี้เหรอหรือว่ายังไงอันนี้คืออะไรอ่ะ แล้วคือเงินอันนี้มัน คิว อาร์ code ไม่เหรอ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ คิว อาร์ code คือยังไงหรอมันใช้ไม่ได้หรอ เปลี่ยนเลยเปลี่ยนตู้ใหม่เลย ทำไมไม่ได้อ่ะ อันนี้คืออะไร
ได้โอเค เออแต่ดี เข้าใจนี่ก่อน
อันนี้คือ
สนุกสนานเลย
กลุ่มเลยเหรอ อันนี้แลกแลกยังไงครับ ผมไม่เห็นอันนี้อันนี้คือ
ได้ไหมพี่
โอเค ขอบคุณครับ โอ้มันจะเพื่อนเหรอ เราไปดูตู้ที่เหมาะสมกับเราเลยครับ
พี่หวายถ้าใครมาเล่นท่าไม่
โอ้มินเนี่ยน ไม่ใช่มินเนี่ยน โอ้ ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย อันนี้ช้าง ช้าง อันนี้คือแม่เหรอ เดี๋ยวไปดูตู้ ดูตู้อื่นๆกัน นี่ครับ อันนี้เป็ด อันนี้น่ารักอ่ะเดี๋ยวลองเป็ดดีกว่า มีเวลาบอกด้วยเหรอ โอ้
ตัวไม่ดีพี่นุ่นมันมันอยู่ที่ชอบหรือไม่ชอบแค่นั้นพอ
what เฮ้ยอันไหนอันไหนอันไหน เราไม่รู้สเต็ปมันอ่ะ นี่ไปอ่ะ มาแค่นี้เหรอ ก็หลีก็ ตรงไหนอ่ะ เอ้ยอันนี้หมูเด้งอ่ะ ไหนอะ อ่ะ what เอ้ยมันมันไม่คิดไปเลยอ่ะ มันคิดไปเลยเราเปลี่ยนตัวไปเลยครับ เอ้ยอันนี้เป็นเหลี่ยมๆแล้วนี่ คีบมาให้เลยไหมเนี่ย หนึ่งร้อยบาทจะได้เท่าไหร่เนี่ย เฮ้ย ตัวนี้อ่ะลองก็ได้ เฮ้ยมันเล่นอีกแล้วอ่ะมันไม่จับอ่ะ อ่า อันนี้เราไม่รู้อะไรเนี่ย มันได้กี่ครั้งหรอ มันขึ้นบูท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  นี่คือตัวอะไรอ่ะ นี่คือตัวอะไรหรอ โอ้ เดี๋ยวแต่มันคือตัวอะไรอ่ะ นี่นี่นี่อะไรวะเนี่ย เฮ้ยตัวนี้แปลกๆดีอ่ะเฮ้ยชอบชอบตัวนี้ มันแปลกๆดีอ่ะ เอาไหมเอามันจะกระเดือกกระเดือกให้ไหมอะ ดิ มันมีกระดึบมาให้สักนิดนึงไหมเนี่ย กระดึบไหมกระดึบไหมนิดนึงอ้า เฮ้ยนะ ต่อเนื่อง กระดึบมาให้นิดนึงเถอะ กระดึบให้นิดนึงไหมเฮ้ยมาดิ เดียวนิดเดียว อ๋อ โอ้ ยากนะเนี่ยถ้าเหมือนมันจะมาอยู่ด้วยนะ ช่วงนี้เขาคิดคิดโพลกันเหรอ อ่า อืม ตรงนี้กัน นะ นิดเดียวได้ไหม อ๋อ พักแล้ว ลงมาเถอะโอ้ อีกนิดนึง มันต้องเปลี่ยนอะเปลี่ยนเอามุมที่เป็นหนังยางรัดเนี่ยเปลี่ยนให้อยู่อีกมุมนึงเนี่ยสลับมุมอีกนิดนึงลองดูดิ ซึ่งปกติก็ก็ไม่ได้เคยขี้อยู่ ไทยก็ไม่ได้ขี้นะ น่าจะได้อยู่นะวันนี้คิดว่านะ เออ what เออเดี๋ยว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  ตอนนี้ยี่สิบเจ็ดวินาทีนะครับ What เอ้ย อ่า ไม่ได้เลย ดูดูดูตัวนี้นะไม่เคยรอดนะ นิดนึง นั่นอยู่นะ What ใช่ปะ อ่า ได้นิดเดียวเอง นี่หรอ นี่หรอ ได้ไหมเนี่ย นี่หรอ ได้ไหมเนี่ย เฮ้ย แบบเอ้ยลงแล้ว What เฮ้ย อย่างนี้ดูดิ อย่างนี้ ได้ไหมเนี่ยอย่างเงี้ย หนึ่งเครดิต What? เนี่ยได้เนี่ย เนี่ยได้เนี่ย What? What? เอ้ยมันขึ้นมาอีกอ่ะ เดี๋ยวต้องไปแลกเหรียญเพิ่มนะเนี่ย What? เอ้ย ติดอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวต้องไปแลกเหรียญเพิ่มนะ เดี๋ยว ไปเข้าแล้ว เดี๋ยวเราจะ ไม่ได้ เดี๋ยวรอก่อนจะแลกกัน เอาแล้ว ครับผม เอ้ยมันไม่ออกเหรอ โทษนะครับมันไม่ออกเหรียญไม่ออกมาให้
กดปุ่มได้เลย
อ่านี่เหรอ อ่ามันต้องกดปุ่มด้วยเหรอ โอเคได้ละขอบคุณครับ
จะได้นะเด็กคนอื่นเราได้
จะได้ไหมเนี่ย เนี่ยสองรอบแล้วเนี้ย เมื่อกี้ เออ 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 ได้ไหมอ่ะ เฮ้ย อะไรเนี่ย What? อะไรเนี่ย What? เฮ้ยเริ่ม หัวร้อนมันที่ไหนแล้ว ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ เอ้ยออกมาแล้ว เออ ใช่ดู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  โหเพิ่งได้ตัวเดียวเองอะ เรารอรอรออีกตัวหนึ่งดิมันจะมาให้เราไหม ต้องจับตัวนี้ดิ จะมาให้เราไหมนะ จับแล้วขอเป็นเปลี่ยนเป็นตัวสีน้ำตาลไงลองจับดิจับปุ๊บเข้ามาแล้ว อ๋อ ดูละ ดูทรงละเอาตัวอยู่ใกล้ๆดีกว่า อันนี้ดีกว่าน่าจะค่อยๆกระเด็นมาได้นะคิดว่านะ อย่างนี้น่าจะกระเด็นมาได้นะ คิดว่านะ คิดว่าคิดว่าคิดว่ากระเด็นมาได้นิดนึงนะ อ๋อ อ่าไปไกลเดิมอ่ะ วอด วอดหัวร้อนก็คีบคีบไม่เหลี่ยมอะไรเลยนี่โอ้โห เหลี่ยมเลยอะไรใดๆไม่มีเลยถ้าอยู่ฝั่งนี้เป็นไงนะ ถ้าอย่างเงี้ย มันเข้าอะไรให้ไหมก็ไม่ได้เข้านะ ตรงนี้ถ้าตรงนี้ ตรงนี้อ่ะ ตรงนี้ตรงนี้ดีกว่าไหม ตรงนี้จะเข้าอะไรให้ไหมเนี่ย กระดึ๊บนิดนึงไหมเอ้ยก็ ก็กระดึ๊บไปแค่นี้นึงอยู่ นะ สวัสดีครับคนดูทั้งเจ็ดคนนะครับผม ตอนนี้ไม่ได้อยู่เกาหลีแล้วนะครับผม อยู่ที่ไทยนะครับตอนนี้อยู่ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ อืมมือเหลี่ยมยังไงเนี่ย มือยังไงอ่ะ นี่เหรอ เยอะไหมอ๋อไกลไปไหมเอ้ยนิดนึง เอ้ยได้แล้ว ขอขอเข้าแรงไหม ขอขอเข้าแรงอีกตัวหนึ่งไหม เอ้ยเอ้ยสองตัวแล้วนะ ก็โอเคอยู่นะ เดี๋ยวเราลองดูดูเหลี่ยมตัวอีก
แค่นี้แหละครับ
ได้แล้วกันนะ มันจะเอ้ยอ่ามันติดตรงนู้นน่ะ อ่า ขามันติดตรงนู้นน่ะ ตรงนี้ไหม ตรงนี้น่าจะไม่ติดไหม อ่ามันเอียงอ่ะ เอาตัวอื่นดีกว่า ว่านะครับขอขอเปลี่ยนเป็นสีนี้ได้ไหมครับ ครับครับ นี่เอามาละ คนละสี นี่นะคนละสี
หยอดเหรียญตรงนี้
นี่นะเขาใส่ตู้ใหม่ละนี่คนละสี นี่ เดี๋ยวเอาใหม่ดิ
ผู้ช่วยผู้ช่วยหยอด
ไหนพี่นิดไอตัวนั้นพี่นิดไปไหนแล้ว
ตัวไหนอ่ะ เห็นไหมนิดเดียวเลย
นิดนึงไหมเฮ้ย
น่ารักนะ
ใกล้ๆกว่าเดิม
ตอนนี้เธอไหนตัวแล้วกัน
ใกล้ๆกว่าเดิมเอ้ยมา อีกนิดนึง นี่เหรียญสุดท้ายแล้วนะครับ เหรียญสุดท้ายแล้วนะครับ แล้วนะ
ตัวนี้เหรอ
เฮ้ย เฮ้ย นี่เราจะต่อดีไหมเนี่ย
ยากว่าตัวนู้นมันน่าจะได้นะ
ไม่ต่อแล้วได้แล้ว เฮ้ยมาสิบสามคนแล้วเหรอเราจะจะจะได้อีกเหรียญหนึ่งไหม มาสิบสามคนแล้วปรากฏว่าเราตั้งหัวคลิปไว้แบบหนึ่งร้อยบาทจะได้เท่าไหร่ไง เอาเพิ่มอีกไหม เพิ่มอีกไหมอีกร้อยหนึ่งไหม
ได้หมดเลย
โอเคเราเพิ่มอีกให้อีกร้อยหนึ่งนะเดี๋ยวถ้า ตามเพื่อนมาอีก อีกหกคนนะ จะได้อีกเหรียญหนึ่ง เขาบอกว่าให้เอา กดอย่างนี้ปึ๊บ มันลงเหรอ ว้าว มันมันได้สิบสามครั้งนะ
ทุกคนเสียบคอมันได้
อ่ะมาที่เดิมมันจะได้อีกละ อีกนิดนึง อีกนิดนึง อีกนิดนึง
ไม่
อีกนิดนึง เฮ้ยจับก้นมาจับก้นมานั่นแหละลงมาอีกนิดนึง อีกนิดนึง อีกนิดนึงอีกนิดนึงจับมาเฮ้ยน่าจะได้แล้วเฮ้ยน่าจะได้แล้วเฮ้ย ไกลกว่าเดิม ว้าว ไกลกว่าเดิมอ่ะ เราเดินดูหาตัวอื่นกันนะครับ หาตัวอื่นเนี่ย อืมอืมอืม นี่เหรอ โหทำไมอ๋ออันนี้มันสั้นนี่หว่าความสั้นอะไรนี้เป็นสี่ นะครับ อ่าตัวนี้ตอนอยู่เกาหลีได้เราเยอะเยอะเองเนี่ยตัวเนี้ย อ่าลอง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  สามเส้น นี่หรอ อย่างนี้หรอ อย่างนี้หรอ เออ เดี๋ยวล็อกหัวหน่อยดิ ล็อกหัวเหรอ ล็อกหัวเหรอ นี่เข้าตรงอยู่ในหัวคอเนี่ยซอกเหรอได้ไหมอ๋อ มันมันมันคีบให้อ่ะมันมันลูบให้ครับ ตัวนี้อะ ตัวนี้เป็นไงเดี๋ยวลองนี้ เป็นไง เป็นไง จับได้ไหมอ้าก็มาอยู่เนี่ย นะนี่นะ นิดนึง นิดนึง อีกนิดนึงกลับมาครับ อีกอ้าว อะไรเนี่ย อีกนิดเดียวเองเลย อีกนิดเดียวเอง อีกนิดเดียวเอง พัตตา ทำไมมันเด้งอย่างเงี้ย ตรงนี้เอาอีกรอบนึงดีกว่า เฮ้ย รอบนึงนะ จะย้ายตัวอีกไหมเนี่ยมันพอนะเหลี่ยมมานิดนึงดิอ่ะ ตอนนี้เหลี่ยมให้เราเลยอ่ะ มันไม่เหลี่ยมให้เราเลย เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว นี่มันชื่ออะไรเนี่ย ชื่ออะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ นี่คุณทำแมนเหรอ มันไม่เป็นเหลี่ยมอ่ะ เฮ้ยอันนี้ น้องหมีเนยเหรอเนี่ยอันนี้หมีอะไรเนี่ย มันกัดติดไหมเนี่ยหมีเนย จำคอได้ไหมจับคอได้ไหม เอ้ยไม่ได้อ่ะ มันเป็นกล่องรูปไปแล้วอ่ะ เป็นกล่องรูปไปแล้วอ่ะ กล่องมีอะไรบ้าง เอออะไรอะไร
กลางรอกัน
มีอะไรเป็นแท่งๆไงเดี๋ยวไปดูกัน มีอะไรเป็นแท่งๆหรือเปล่า
ถึงถึงถึง
ไม่ตัวอะไรเนี่ย
หมดแล้วกลับบ้าน
อะไรเนี่ย
ก็ต้องไปเอาก็ก็เอา ก็ไม่ใช่
อ๋อ เป็นเฟรนช์ฟราย
ใช่
อ๋อเป็นเฟรนช์ฟราย มีงานเป็นเฟรนช์ฟราย แต่ไม่น่าจะ เดี๋ยวก็ ให้เราเปลี่ยน มันจะอยู่กี่โทเค็นเดี๋ยวเยอะสี่โทเค็นนะครับ เปลี่ยนเลยค่ะ แต่เรารู้สึกว่าอาการที่ผ่านนี้ติดเหมือน เหมือนในอื่นเลยนะ แบบว่า มีตัวมีตัวอะไรบ้าง นี่ วันนี้ยังไม่เคยได้เหมือนกันนะเนี่ย วันนี้เราไม่เคยได้เลย เอ้ย แต่ว่าพาเก มัน เอ้ยอันนี้ก็น่ารักดีนะ เอ้ยอันนี้ก็น่ารักนะเนี่ย เอ้ยอันนี้น่ารักอ่ะ อันคอมแมน เออ เอ้ยอันนี้ก็สวยดี ลองตัวนี้ จึ๊บ เอ้ยกินหนึ่ง เอ้ย ได้แล้วอีกหนึ่งตัว เฮ้ยเดี๋ยวลองอีกลองอีกไหม ตรงนี้ จะไปตรงนี้กันเฮ้ยมันก็ติดนี่นะ ไหนลองดิมันมัน เหมือนขามดีอ่ะเอาลองดิลองใหม่ดิ ลองลองตัวนี้ดิ ลองตัวนี้หน่อยสิ เอาตัวนี้ดิ จะเล่นกับตันอเมริกา จับให้เลยเข้าขาดิเอ้ย สุดท้ายแล้วนะครับ ไปเลย สุดท้ายจริงก็เปล่าถ้ามันไปค้างปากป่องต้องกลับมาอีกอ่ะ ไปก่อนนะ ไปก่อนนะ ไม่ได้เข้ามุมเข้าเหลี่ยมอะไรเลยเอ้ย ไอ้ อ้า มันอยู่ไกลเอออันนี้อันนี้น้ำหนักดีอ่ะ ไปแล้วครับ ได้ ไม่ดูหมูเด้งดูหมูอะไรทั้งหมด สามตัวนะครับมูลค่าสามร้อยบาทนะครับ ได้มาแล้ว ได้มาแล้ว ได้มาแล้วอ่ะ คิดว่าหมดไปเท่าไหร่
สามร้อย
อุ้ยไม่รู้อ่ะ
คนละร้อย
เฮ้ยทำไมคุณรู้อ่ะ อ่านะครับ แล้วก็นี่เลย ไม่มีสปอนเซอร์นะครับผมแต่ว่านี่ ร้านเพื่อนพี่ Torchok เปิดตรงนี้นะครับฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ชั้นสามซอฟต์ในเกม ขายอุปกรณ์ เกมนะครับ Nintendo Sony PlayStation แล้วก็ Microsoft นี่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  แผ่นเกมนะครับอุปกรณ์เกม เฮ้ย เยอะมาก อุปกรณ์เกมนะครับ เครื่องเกมอุปกรณ์เกมแผ่นเกม นะครับ อยู่ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับปทุมธานีนะ โอ้โอ ปิดคลิป วันนี้ได้สามตัวนะครับผมไปแล้วนะครับ คลิปในรอบ สองถึงสามปีนะครับ ที่แบบว่า พร้อมอยากลองคีบดูเฉยๆแต่ไม่เอ้ยแต่บอกจริงมันคีบยากเพราะว่ามัน มันไม่วางล้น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 เหมือนเกาหลีอ่ะมันเป็นคีบแล้วลงปล่องจริงๆไงไปแล้วนะครับผมบ๊ายบายครับ ปิดตรงไหนเอ่ย ปิดตรงไหนครับเนี่ย อ่ะเจอละ